เคสถัดไปเคสถัดไปคือป้าอีท ครับพี่อีทอ่ะเรียกป้าอีทเนี่ยพี่อีทคุณธัญกรภัยสูญสิ้นนะครับซึ่งขาย big case เข้ามาเคสนี้เป็นยังไงบ้างพี่นุ้ย big case หกสิบล้าน ที่ผ่านมา มียี่สิบยี่สิบสี่สิบอ่ะ
อ๋อ
นะต้องพูดอย่างนี้รหัสลับ
มัน
<laughs>
รวยมากครอบครัวเนี้ย
ครับ
รวยมาก
แต่เราก็สามารถรับได้ถูกไหม
เพราะว่าเอกสารการเงินดีมากนะคะ
อ่า
นะครับ ว่าที่นี่นะครับสำนักงานเนี่ย ทั้งหมดกี่คูหาครับ
สามคูหาห้าชั้นค่ะ
สามคูหาห้าชั้นใหญ่มากเลย นะครับ
เก้าสิบเก้าตารางวา
เก้าสิบเก้า
ค่ะ
ตารางวาหนึ่ง สอง สาม สี่
ค่ะ
เข้ามาผมเข้ามารู้สึกถึงถึงความกว้างขวางนะครับห้าชั้น มูลค่าตอนนี้เท่าไหร่
โอ้สี่สิบกว่าล้านค่ะ
สี่สิบกว่าล้านครับมูลค่าตอนนี้คำถามเลยครับอันนี้ซื้อเองหรือใช้เงินใครครับ
จ้ะ เอ่อช่วงแรกเนี่ยซื้อแล้วผ่อนธนาคารพอมาอยู่กรุงไทยแอคซ่าก็ได้รายได้มาก็คือหก
อ่า
เป็นหนี้นะ
นะคะ Genius Protection นะคะพี่พี่พี่คมอีกแล้วค่ะ Ambassador Agency Development นะคะตัวนี้แล้วก็รองประธานกาม่ากรุงไทยแอคซ่านะคะอันนี้ก็คือความสำเร็จ
อือหือ
อ่าแล้วก็เป็น เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะเป็นวิทยากร เอ็ม ดี อาร์ ที ของประเทศไทยนะคะอันนี้ก็ภาคภูมิใจที่ได้ทำสิ่งที่ดีให้กับ กรุงไทยแอคซ่านะคะตัวเราแล้วก็กรุงไทยแอคซ่าก็คือภาพรวมของเราอะนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็อันนี้คืออดีตนะคะอดีตที่เราประสบความสำเร็จ นะคะก็คือได้ไปเยอรมันตอนนั้นนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะก็ทีมงานไปกันหลายคนเลยแหละที่อยู่ในนี้นะคะ
อืม โอ้โหหรูหรูฟูหรูหราฟู่ฟ้ามากเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูจากบรรยากาศแล้ว
ทีนี้ พอเราได้ไปเยอรมันเนี่ยแปลว่าเราก็ต้องมีรายได้ดีใช่ไหมคะรายได้ดีเรามีเงินเราทำกลับมาเราก็อยากให้น้องผู้จัดการที่อยู่ในสำนักงานนครปฐมเนี่ย หลายคนตอนนั้นยังไม่เคยไปต่างประเทศเลยนะคะ
อืม
ผอ.ก็เซตงบประมาณมาก้อนหนึ่งนะคะเพื่อท้าทายยอดให้น้องๆไปเวียดนามนะคะเราก็ไปเที่ยวกันที่เวียดนามนะสามวันสองคืนทุกคนก็ได้ขึ้นเครื่องบินนะคะแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็กลับมาทันนี้เราจ่ายเองนะคะ อ่าอันนี้ก็คือ ที โอ ที นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าเข้ามาถึง Big Case นะอันนี้คืออดีต ที โอ ที ก็คือพี่บอยนะคะตอนนั้น เดี๋ยวค่อยค่อยย้อนกลับมานะคะเก็บเบี้ยทั้งหมด เอ่อ สี่สิบล้านนะคะรายละสิบ ยี่สิบล้านนะคะสองรายนะคะของพี่บอย
อืม
พี่บอยเป็นตอนนั้น
สองเป็นตัวแทนและพี่เชอรี่นะคะก็มาเป็นผู้จัดการอันนี้เราก็ไปเมดิเตอร์เรเนียนเห็นไหมคะเราไปกันเยอะหลายคน
อืม ครับ
พี่เอสพูดว่าเก็บเก็บ
นี่คือ
big case สิบล้านยี่สิบล้านเหมือนไปตลาดอะไรง่ายๆเลยแบบ
จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่เราอยู่ที่จิตเราอะว่าถ้าจิตเราไปโฟกัสอยู่แค่เคสเล็กๆมันก็ได้เคสเด็กๆมาใช่ไหมแต่ถ้าเราโฟกัสไปที่ใจเราขยายให้มันใหญ่ๆเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราก็โฟกัสไปที่ใหญ่ๆถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ โฟกัสไปใหญ่ๆตลอดเวลาและในอนูของร่างกายเรา ดี เอ็น เอ เนี่ย มันจะคิดใหญ่ทำใหญ่
อืม
นะคะแล้วก็ขยายใหญ่ทุกอย่างมันใหญ่หมดนะคะยกเว้นตัวตอนนี้ลดน้ำหนักได้นิดเดียว
<laughs>
<laughs> เห็นไหมคะเราก็ไป เอ็ม ดี อาร์ ที คือถ้าเราไม่ไปเราจะมาเล่าน้องๆยังไงอะคะ
อืม
ถูกไหมเราเป็นผู้นำถ้าไม่ทำให้เขาเห็นน่ะ แล้วก็ ไม่ทำให้เอ่อให้เขาเป็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไปมาแล้วเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเป็นยังไงเราก็เลยติด เอ็ม ดี อาร์ ที หลายคนต่อหลายคนเลยเห็นไหมคะ
ครับ
ติดพี่มาศติดน้องดีมติดนะคะแล้วก็
อืม
เนี่ยค่ะ ผู้จัดคนที่ติดอ่ะกลับมาก็จะเป็นผู้จัดการนะคะทุกคนเลยเท่าที่สังเกตนะคะถ้าเป็นผู้จัดการอยู่แล้วก็เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้เราก็ไปเลี้ยงโหงานเลี้ยงนี่หรูเลิศมากเลยไม่อยากจะเล่าเดี๋ยวจะไม่เข้าเคสใหญ่นะ
ครับ
เอ็ม ดี อาร์ ที Annual Meeting นะคะสองศูนย์หนึ่งเก้านะคะท่าน
โอ้
ซี อี โอ เราเห็นไหมคะรอจ้ะนะคะ <laughs> ด้วยกันเราไปกันเยอะหลายคนนะคะ
ครับ โอ้นี่ฝ่ายขายเราที่เป็น top top ตอนนี้ทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ทีมนะคะมีพี่อุ๋ยด้วยเห็นไหมคะเราถ่ายรูปมีทั้งเห็นสายสะพายม้าแดงก็คือ
ครับ
เอ็ม ดี อาร์ ที Million Dollar Round Table นะถ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ครับอ่า
ก็จะเป็น ซี โอ ที มันจะมี สาม ที นะคะ เอ็ม ดี อาร์ ที ก็คือ สองล้าน สองล้านห้า เมื่อก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็สามเท่าก็เป็นสีสีน้ำเงิน
อืม เสียเงินครับ
ถ้าหกเท่าก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ คือเกิดมาทั้งทีต้องติด เอ็ม ดี อาร์ ที ให้ได้อะใช่ไหมถ้าเราไม่ติดเนี่ยแล้วเราจะไปบอกน้องๆในทีมงานให้ติดมันคงเป็นไปไม่ได้มาค่ะอันเนี้ยที่เล่าให้ฟังว่าชอบที่สุดนะคะ เอ่อหนึ่งเดียวใน จี เอ นครเอ่อ จี เอ ของกรุงไทยแอคซ่านะคะไปตอนนั้น
ครับ
ได้ที่ได้ไปเพราะว่าแข่ง recruit นะคะพอดี recruit คุณณรงค์เดชอะค่ะมาร้อยชีวิตนะคะมาตรงนั้นเราก็เลยติดคนเดียวนะคะก็ไปไปดูแล้วทีนี้เด็กๆน้องๆส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
เอ่อเขาก็ไปกันเขาไม่รู้จักเรานะคะแต่เราก็ค่อยๆคุยแม้กระทั่งที่เรา recruit มาเองก็ยังไม่เคยเจอเพราะเป็นน้องใหม่ ไปเจอกันที่เกาหลีเนี่ยค่ะทำให้ประทับใจนะคะ อันนี้เซาท์แอฟริกานะคะเราไปกันทั้งหมดสิบเอ็ดที่นั่งนะคะแต่เราไม่ได้ไปมีสอง เอ็มเอ
อืม
แล้วก็มีตัวแทนหกแล้วก็รวมผู้ติดตาม
ครับ
สิบเอ็ดนะคะ
อืมโอ้ถ้าได้ไปก็ครึ่งบัสนะครับพี่
ใช่ค่ะตั้งใจจะไปกันหมดเลยค่ะตอนนี้ถ้าหลังโควิดเนี่ยบริษัทจัดไปไหนเราจะไปกันหมดหนึ่งเลย
ครับ เยี่ยมเลยครับ
นะคะ เอ่อนี่อันนี้นะคะก็เป็น เอ่อ ตัวแทนนะคะเห็นไหมคะที่อยู่ในสายงานเนี่ยค่ะติด
อืม
M เอ่อติด ซี โอ ที เห็นไหมคะเราก็ติดเขาก็ติดเห็นไหม
ครับ อืม
ถ้าเราไม่ติดเขาติดแล้วเราจะพูดกับเขายังไงอะคะเพราะฉะนั้นเราต้องติดด้วยทำแข่งกันค่ะ
อืม
นะทำแข่งกันเพราะว่าเราทำไปแข่งกันไปอันนี้ก็กรรมการของกรุงไทยแอคซ่านะคะกรรมการกาม่านะคะ ก็ ผู้บริหารที่ทรงคุณค่าต้องมีคุณวุฒิกาม่าติดบ่าประดับบ่าเท่านั้น นะคะถ้าเราเป็นผู้บริหาร นะคะถ้าเราไม่ติด คุณวุฒินี้เลย เราต้องกลับมาทบทวนว่าเราจะไปยังไงนะคะขายเคสใหญ่ก็ติดได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะขายยังไง
ครับ
นะคะ จี เอ Next เห็นไหมคะเราก็ให้ความร่วมมือบริษัทเราเนี่ยดีมากๆเลยไปอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่ดีไม่ทันสมัยเท่ากรุงไทยแอคซ่าใครที่คิดว่าอยู่กรุงไทยแอคซ่าแล้วไม่ทำเนี่ยอย่าเสียเวลาเลยค่ะรีบทำซะ เนาะ
อืม
ต่อไปนะคะ ค่ะ โอเค อ่าอันนี้นะคะ จะเห็นว่า เอ่อตอนที่ขาย Big Case นะคะครั้งแรกเลยนะคะตอนนั้นพี่เอเราเป็น ซี อี โอ
นี่เรากำลังเข้าสู่
นะคะ
Big Case แล้วนะครับอ่าโอเคครับผม
ใช่ค่ะ พี่เอเป็น ซี อี โอ
ครับ
แล้วท่านด็อกเตอร์เนี่ยเป็น Head
ซี ที โอ
อ่าเป็น Head Academy นะคะท่านก็สอนเราพี่เอก็สอนเราอยู่ในในฝ่ายของเอเจนซี่นะคะ
ครับ
ยังไงไปยังไงนะคะมันก็เข้า
เดี๋ยวดูนะคะว่า
Big Case พอพี่เอ๋กลับมาเก็บมาอีกหกสิบล้านเลย
ครับ
ไอ้โอ้โหนะคะสุดยอดเลย เพราะฉะนั้น Big Case เรามาดูกันเลยถ้าดูในอดีตดูความหล่อของพี่เอนะคะ ความสวยของพี่เชอรี่นะคะ
อืม
<laughs> หล่อของพี่บอยแล้วก็พี่ออสเห็นไหมคะเราไปขายเคสแรกตอนนั้นเนี่ยนะคะ เอ่อ ไปอีกก็ชวนพี่เชอรี่มาตอนที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยว่า ภาวะผู้นำใช่ไหมตอนนั้นน่ะเป็นกรรมการหอการค้า ทีนี้ หอการค้าประเทศไทยเนี่ยเขาก็จัดเขาให้เอาคณะเอากรรมการจังหวัดละหนึ่งคนหนึ่งคนก็คือเจ็ดสิบคนนะคะเข้าไปอบรมภาวะผู้นำ ทีนี้เขาเลือก ป้าอีทเป็นประธานรุ่น ป้าอีทก็มองสิว่าใครที่จะมาเป็น เหรัญญิกใครมาเป็นเลขาใครเป็นกรรมการ
อืม
อ่ามองไปมองมาเชอรี่เนี่ยแหละค่ะเธอเป็นเลขาของหอการค้านครนายก นะคะ ป้าอีทก็เป็นประธานฝ่ายสมาชิกของหอการค้านครปฐมนะคะ ก็เลยชวนกันมาขายประกัน นะชวนมาขายเครื่องครัวก่อนตอนแรกขายเครื่องครัวก็ช่วยกันเชอรี่ก็ช่วยเต็มที่เลยนะคะ เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปั๊บเราเลิกธุรกิจเครื่องครัวหันมา ทำธุรกิจประกันชีวิตเพราะมาคิดได้ว่าคนโง่ทำเงินเป็นกระดาษ คนฉลาดทำกระดาษเป็นเงินนั่นคือในอดีต ปัจจุบันคนโง่ทำเงินเป็นกระดาษ คนฉลาดทำอากาศเป็นเงิน ทำอากาศเป็นเงินนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นต้องขายกระดาษแล้วไง
อืม
ใช่ไหมคะเราขายทางทางเอ่อรีโมทเอ่อดิจิตอล
ดิจิตอลอ่ารีโมท
remote selling บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะป้าอีทก็ไม่ได้เก่งแต่หาคนเก่งมาช่วยแต่เราก็พยายามพัฒนา
ครับ อืม
ต้องรู้ไปด้วยกันถ้าเราเขารู้เราไม่รู้ เราก็โง่สิคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเราหาเลขามาเนี่ยเขาต้องเก่งกว่าเราโดยเฉพาะเรื่องดิจิตอลนะคะจบปริญญาโทปริญญาเอกก็จ้างหมดแหละนะคะจ้างเข้ามาอันไหนไม่มีใครเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกเรื่องอะค่ะเพราะนั้นเราเก่งเป็นบางเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องขายต้องยกให้เรา ถูกไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องพวกเอ่อพวกไอทีพวกอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็มีคนเก่งอยู่แล้วเราก็จ้างคนเก่งมามาสอนเราได้เรา เอ่อรับรู้ได้หมดเราตามก็ได้นำก็ได้นะคะอ่าตรงนี้พี่เชอรี่ตอนนั้นนะคะเอ่อตอนที่พี่คมยังเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง อยู่พี่เอเป็น ซี เอ โอ นะคะตอนนั้นก็เราเก็บ
ครับ
Life Protect เอ้ยโทษค่ะอ่า สิบทับหก สิบ Easy อะนะคะ
อ๋อพี่อีทไปเชิญเชอรี่เข้ามานะครับโดยบอกว่าดูคุณสมบัติเขาเป็นใครนะเป็นอ่าเฮรัญยิก
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อเป็นเลขาโลตัสเอ่อเลขาหอการค้าของนครนายก
อ่า
แล้วก็มาเป็นเหรัญญิกเก็บเงินเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้เชอรี่เป็นคนเก็บเงินว่าเราสมาเพื่อนเราเจ็ดสิบคนทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยค่ะ
อืมแล้วก็คุณเชอรี่นี่แหละก็เลยไปเก็บไปขายกับพี่อีทไอ้ยี่สิบล้านนี้ใช่ไหมครับ
อ่าเล พี่อีทก็ชวนเชอรี่มาทีนี้พอมาสอบเสร็จเชอรี่ติด
อืม
ที ห้า ก่อนที่จะไปขายเนี่ยเชอรี่ติด ที ห้า แล้วไปขาย เอ็ม แอล เอ็ม มันหลอกมึงมึงหลอกมันอะนะคะทีนี้ตอนนั้นอะรู้อยู่แล้วว่าเชอรี่เนี่ยเขาไปขายบริษัทยันวอยุน ป้าอีทก็เลยโทรไปหาเชอรี่ว่าเชอรี่เธอจะไปต่อหรือจะจะไม่ไปต่อถ้าเชอรี่ไม่ไปต่อเนี่ยพี่จะไปขายเองนะที่ตัวเองให้ข้อมูลมาน่ะ
อืม
อ่าเขาบอกเอาเอาอ่าอย่างนั้นก็เราไปแก้ ที ห้า นะคะแล้วเราก็ไปขาย นะคะไปขายอ่า เบี้ยประกันนะคะตอนนั้นยิ่งใหญ่มากเลยนะคะก็มีคุณโรเจอร์นะคะพี่เอพรศักดิ์พี่ออสหลายคนหนูช่วยกัน สมัยแรกๆเราก็ยังไม่เก่งเนาะยังไม่เก่งมันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
มีพี่เอสุภาพรด้วยที่ยืนรับแอปอยู่
ใช่ข้างล่างนี่มาตอนหลังมาตอนหลังเอาตอนแรกก่อน
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
ครับ
ก็ไปคุยทุกสิ่งทุกอย่างวันนั้นรองชายก็ไปด้วยเนี่ยไปถ่ายถ่ายวิดีโอมาตอนที่เราไปเอ่อเมื่อเมื่อตอน
ครับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพนี้ในวันนี้
ใช่ เออ
บอกเฮ้ยผมจำได้เคยสัมภาษณ์เชอรี่ขายยังไงยี่สิบล้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ่า นะครับต่อเลยครับพี่
ค่ะ ตอนนั้นป้าอิทอายุห้าสิบห้านะคะตอนนี้หกสิบห้า สิบปีให้หลังเพราะว่าเอ่อยี่สิบล้านแรกเนี่ยเพิ่งครบชำระเบี้ยเอ่อ ครบชำระเบี้ยแล้วแล้วบริษัทคืนเงินเมื่อวันที่เมื่อเดือนธันวานี่เองค่ะ
ผ่านมาที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะธันวาที่ผ่านมา แล้วก็พอเสร็จหลังจากนั้นปั๊บนะคะ เราก็ไปอีกเสร็จเราก็ไปต่อไปขายเจ้าเดิมเนี่ยค่ะไป upsell นะคะไป upsell ตอนนั้นเชอรี่ขึ้นเป็นผู้จัดการแล้วตอนนี้ก็พี่บอยเป็นตัวแทนนะคะ ก็ไปขายเพิ่มมาอีกยี่สิบล้านเห็นไหมพี่เอสุภาพรเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ น้องเอเขาก็ช่วยคุณพี่เอก็ก็ช่วยแนะนำทั้งพี่เอสุภาพรและพี่เอพรศักดิ์นะคะช่วยแนะนำขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ห้าบังเอิญเราอ่ะใครสอนอะไรเนี่ยเราจะเป็นคนที่ไวนะคะก็ติดขัดตรงไหนต้องขอขอบคุณฝ่าย พิจารณาเนาะ ไวมากเลยค่ะทุกอย่างไวรวดเร็วทันใจเพราะเขาบอกเราทุกขั้นทุกตอนนะคะทุกวันนี้ก็ทีมงานที่ยิ่งใหญ่ถึงได้บอกว่ามีกำลังใจที่จะขายไงคะ เสร็จแล้วปั๊บ ยี่สิบล้านหลังเนี่ยก็มาปิดได้อีกนะคะ ซึ่งจะครบสัญญาในเดือนกรกฎานี้
อืม
นะคะในเดือนกรกฎานี้
เดือนหน้านี้
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะทีนี้ จากวันนั้นถึงวันที่พี่เชอรี่จะไปเก็บเบี้ยเนี่ย พี่เชอรี่เนี่ยนะคะก็ทำงานมาแล้วก็บริษัทนี้เขาก็ซื้อประกัน ประกันกลุ่มเราอ่ะปีนึงก็ห้าล้านหกล้านนะคะพี่บอยก็เก็บมาตลอดแหละนะคะตลอดเลย ทีนี้พี่ลี่ก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีนะคะช่วงช่วงหลังเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยจะดี เอ่อหน่วยก็ ก็ยอบแยบอ่ะเนาะก็ เกือบไม่รอดนะคะเดี๋ยวเราคุยกันนะคะเกือบไม่รอด เมื่อเดือนธันวาค่ะมันจะต้องเจอ validation ซึ่งยังขาดเบี้ยประกันอยู่ไม่มากอะนะคะ เชอรี่ก็ทำของตัวเองทีนี้ของตัวเองเนี่ยสุขภาพมันไม่ดีไงคะต้องมารอมันต้องไม่ผ่านแน่เพราะนั้นเราก็มานั่งคุยกันว่าเราจะทำยังไงเชอรี่ก็แก้เกมตรงนั้นจนผ่านพ้นมาได้ แล้วกลายมาเป็นหกสิบล้านในวันนี้จะเชิญพี่เชอรี่เข้ามาได้เลยไหมคะ
อ่า นะครับ
<laughs>
โอเค
ห้าเดือนยี่สิบ
อ่าสิบล้านนี่ผมคิดว่าหลายคนคงอยากจะติดแบบนั้นนะครับ
ไม่ดีค่ะไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหม
<laughs> ไม่ดีอย่าอย่าเพราะว่าพี่เชอรี่สุขภาพไม่ดีช่วงนั้นนะคะแค่นั้นเอง ค่ะพี่เชอรี่เข้ามาหรือยังคะ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะฮัลโหล
นะครับ
แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะค่ะ
เชอรี่ได้ยินเสียงพี่ชายนะครับ
คุณ